สวัสดีค่ะ พบกันยามค่ำนะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการแกะ งานหลังจากที่ต้มเสร็จนะคะ แกะยากไหมคะ ถ้าเราใส่พิมพ์ เทปูนดีนะคะ เทปูนดีไม่มีที่ไม่มีล็อกอะไรนะคะ มันก็จะแกะง่าย ต้องใช้ความระมัดระวังนะ เพราะว่าจะทำให้ฟันหักได้ อันนี้คือแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบว่า นี่เลย พร้อม ที่จะเอาไปกอต่อนะคะ เอาไปกอเก็บรายละเอียดนะคะ พวกปีก คีบเล็กๆ คีบบางๆอย่างเงี้ยนะคะ ออก ทำให้เหมือนตอนแต่งแว็กสวยๆอ่ะ กอแล้วก็ขัดเงานะคะ แกะยากเหรอ ค่ะมาดูตรงนี้ก่อน อันนี้คืองานที่ พร้อมที่จะส่งแล้วนะคะ อันนี้ ส่งแบบบ้านๆนะคะ ส่งให้แลบหมอ แล้วก็เขียนชื่อแปะไป หมอเขาจำได้อยู่ อันนี้จะเป็นโครงโลหะซะส่วนใหญ่นะคะ งานโครง อันนี้ก็จะมีชิ้นฟันบนฟันล่างด้วย อันนี้คืองานที่เราเอามา กรอแต่ง แล้วก็ ขัดเงาเรียบร้อยนะคะ แพ็คส่งนะคะ จับคู่ให้ถูกนะคะ อ้าว อันนี้คือเมนูมื้อเย็น พามาดูเด็ก เด็กนักเรียนกลับจากโรงเรียนยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลย นอนฟังเพลง เดี๋ยวไปอาบน้ำกันนะ ออกยัง แกะยังไม่ออกอีกใช่ไหม ออกแล้วนี่นะคะ มองเห็นไหมมืดมืด วันนี้เรามาถ่ายมืดไปนิดนึงเนาะ แกะงานค่ำ ไปรับเด็กกลับมานะคะ อันนี้คือยังไม่แกะใช่ไหม